เนี่ยเหรอกินคีบก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นเหรอใช้ตะเกียบคีบอ่ะ อร่อยไหมลูกโอ้โหดูเขาทำ
เนี่ย
ฮะ อร่อยไหมลูก
ไม่นอนจริง
จริง ก๋วยเตี๋ยวตายศอร่อยไหม ฮะ
กินรถมา
อะไรนะเตี๋ยวตายศอะไรนะ
กินตรงมา
อ๋อส่งมาอ่ะคีบด้วยเอาตะเกียบคีบเส้นบะหมี่ขึ้นมา ไหนคีบยังไงคีบให้แม่ดูก่อน โอ้โหคีบเก่งเว้ยเอาเอาดูทำ เอาเอาเอา <laughs> ไหนคีบยังไงลูกคีบยังไง คีบเหมือนแม่ที่แม่คีบให้ดูอ่ะ เอออย่างนั้นน่ะเหรอ เอาดูทำดูทำเอาโอ้กูคีบไม่ทันใจใช้ปากเลยเอา <laughs> ใช้ปากเอาขึ้นมาเลยเอาดูทำ ดูทำดูทำได้กินอะไรอยู่อะ ฮะกินอะไรอยู่
น้ำมี
ถั่วงอก
น้ำมี
อ๋อบะหมี่อ่ะบะหมี่ก็กินบะหมี่อ่ะลูกอ่ะบะหมี่อ่ะ อ่ะบะหมี่ อ่ะใช้ตะเกียบคีบโชว์ โชว์ลุงป้านะอาหน่อยได้เร็วๆคีบยังไงลูก ตะเกียบอ่ะตะเกียบอ่ะเนี่ยตะเกียบคู่เนี่ยตะเกียบ ตะเกียบเนี่ยอ่ะคีบ คีบขึ้นมา
น้ำ